เด็ก พาลูกสาว มากราบลาหลวงตาด้วย หลวงตาอย่าไปนานนะครับ
ไหว้ ไหว้ได้
นี่เป็นอะไร
บัวลอยครับ
ฮะ
บัวลอยน้ำขิงครับ บัวลอยไส้ก็เป็นงาดำครับ
ลาหลวงตาเลยนะเจ้า ลาหลวงตา ลาหลวงตา
กราบลาหลวงตาด้วยครับ
ไม่ได้กราบค่ะ
ไปกรุงเทพมันลา มันเป็นขิงหรือเป็นอะไร
หลวงตาคะขอให้ท่านช่วยแผ่เมตตาให้คุณพ่อพี่สุขแซ่ฉัวนะคะ ท่าน
ไม่เป็นไร
ท่านล่วงลับไปเมื่อวันที่ 22 มีนานะคะ เวลาบ่าย 2
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้คุณแม่ก็กังวล เรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ ขอให้ท่านสบายใจในเรื่องนี้เจ้าค่ะ
เข้ามาครับ
วันนี้หนูกราบส่งหลวงตาตอนนี้นะคะเพราะว่าหนูมีธุระ วันนี้หนูมีธุระจะต้องไปจัดการเรื่องที่ดินเจ้าค่ะ หนูกราบส่งหลวงตาตอนนี้นะคะ ขอให้หลวงตาเดินทางโดยปลอดภัย นะคะ เดี๋ยวสำเร็จแล้วจะเดินทางหาหลวงตาที่บ้านตาดค่ะ
หวายทอง5 บาทครับ
พอใจพอใจ วันนี้เป็นวันศุกร์
วันศุกร์ครับ
ลูกขอกราบบูชาธาตุขันธ์หลวงตา
ขอกราบบูชาธาตุขันธ์ของหลวงตาครับทั้ง3คนครับ
หลวงตาเจ้าค่ะวันนี้พ่อของลูกอะค่ะสุรศักดิ์อะค่ะแล้วก็พี่ชายน้องชายและครอบครัวถวายทอง5 บาทค่ะ
พอใจพอใจ
แล้วก็มีเช็คเงินสด 3,000 บาทค่ะ
เช็ค 50,000 บาทครับ
พอใจ
หวายทอง3 บาทครับ หวายทอง3 บาทครับ3 บาทครับ
พอใจพอใจพอใจ ตั้งแต่วันมาถึงวันกลับจะได้ทองเท่าไหร่
40 กิโลน่าจะได้40 กิโล
เดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
39
โอ้จะได้เลยเนี่ยนะ
หยิบไปหมด
40 กิโลโซ่มันจะเล่น เรากะประมาณ20 กิโลว่าสัก40จะได้ของเล่น เอานะ เอานะ อ่างทองนะ โอ้แล้วอินมันตายแล้วยังไม่เห็นหน้ามัน ถามไปนะบอกว่าหลวงตาท่านถามถึงว่าโอ้แล้วอินมันตายหรือยังไม่เห็นหน้าเลยว่า
วันอโศกรามหนูก็ยังไปนะคะหลวงตา
ฮะ
บอกเขาไปวัดอโศก
รามหนูก็ตามหลวงตาไป
เหรอ ก่อนเราไม่เห็นนี่
ยังถวายน้ำหล่อหังกล้วยหลวงตาเลยเจ้าค่ะ
โอ้คนวันนี้เต็มไปหมดเลย ไอ้รถที่จะติดตามเราวันนี้ก็น่าจะมากอยู่นะ รถที่จะติดตามเราไปวันนี้มันจะมีหลายคันอยู่ ไอ้พวกอุดรมานี่มันไม่ยอมกลับ มันจะกลับพร้อมเรามันก็ไหลกันไปเลย ตั้งแต่วันมานะมา ไปบุรีรัมย์ตั้งแต่โน่นนะพวกร้านศรีนิธรรมนะ จนกระทั่งไปนี้ยังไม่กลับ จะกลับพร้อมเลยค่ะ นี่ก็เส้นสายยาวเหยียด เอา ไหนมาดู
ตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาของท่านพึกฝากแจกครับ
กินไม่หยุด กินไม่หยุด นี่ก็ดี
ครับ ครับ
ถวายทอง10 บาทเจ้าค่ะ
10 บาทครับ
พอใจพอใจ เช้าวันนี้ก็จะได้ทองเยอะนะ
ถวายทอง2 บาทครับ2 บาทครับ
เอามา
หลวงตาคะลูกถวายทองส่งหลวงตากลับอุดรนะเจ้าค่ะ
75 สตางค์ครับ
มันจะพอกับอุดรได้ไหมล่ะนี่ ฮะ ถวายทองจะส่งกับอุดร ว่าทองเนี่ยมันจะพอส่งกับอุดรได้ไหมเอาถวายก็มาเราจะหยุดให้พร เราจะให้พร ได้เวลาแล้ว แต่ว่าคนมากวันนี้คนมาก
มาส่งหลวงตาเจ้าค่ะ
มาเมื่อเช้าเหรอ
มาเมื่อเช้าเจ้าค่ะมาส่งหลวงตากลับอุดร
เก่งมาก เก่งมากนครนายก ตั้ง2 ชั่วโมงเต็มนะจากนครนายกมานี่2 ชั่วโมง เราเคยไป2 ชั่วโมง มาเนี่ย
นี่ ช็อกโกแลต ถ้าว่าระหว่างทางจะไล่ทันได้นะ วันนี้อยากกลับนะ
ตาอย่านานนะกลับมาใหม่ ท่านหลวงตาเจ้าค่ะ นี่เป็นข้าวคั่วสมุนไพรไข่ และแก้ปวดข้อนะคะและดูดสารพิษในลำไส้ด้วยค่ะ
แม่ฝากมาถวาย
แม่ฝากมาถวายครับพร้อมทั้งแหวนหนึ่งวงครับ พี่ไม่ต้อง ตั้งใหม่
ตาเจ้าค่ะ น้องชายถวายทองบาท ตาเมตตาให้หน่อยนะคะ
แหวนหนึ่งวง ไม่อ่านนะฮะแต่10,000ใช่ไหมครับ
มีทอง4 บาทถวายหลวงตาเจ้าค่ะเงินอีก10,000 บาทค่ะ
ทองจริงครับ เงิน10,000ด้วยครับครับวางเลยครับเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับ
พอใจพอใจ
ครับวางเลยครับถวายทอง1 บาทครับ
ก็ให้เดี๋ยวจริงๆได้เหรอนะ อาหารที่จริงๆสงครามเขารบกันนั่นนะพอเขาเห็น ทางนี้ยกธงขาวเห็นยกธงขาวเขาก็หยุดรบอันนี้ยกธงขาวเลยยิ่งบุกใหญ่ มันพิลึกนะยกธงขาวว่ายอมแล้วยอมแล้วยิ่งบุกใหญ่ โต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  นู่นขึ้นจากปากน้ำไหลมาเรื่อยเลย โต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 พิลึกจริงๆเลย ยกธงขาวยอมก็เลย ยิ่งเอาใหญ่เลย แล้วให้พอแล้วก่อนเสร็จแล้วยังเนี่ย เสร็จแล้วนะ ถ้า ยกธงขาวไม่ฟังเสียงคืออาหารผลนั้นทำ ที่อื่นเขายอมหมดก็เห็นธงขาวปั๊บเขาหยุดแสดงว่ายอมแล้วเขาก็หยุดอันนี้เห็นธงขาวยิ่งกระดำใหญ่ โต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 มันได้กันนี่ ให้พอจะพอ มันยังมาอีกนั่นน่ะบอกยกธงขาวแล้ว มันยังบุกไป พอเห็นธงขาวว่าได้ท่าแล้วไปใหญ่เอาใหญ่เลยแล้วเดี๋ยวช่วย ล่ะมาแล้วเอาขึ้นไปขึ้นไป
ถวายทอง27 บาทแล้วก็เช็ค270,000ครับ
พอใจพอใจ
ถวายทองอีก10 บาทครับ ลูกศิษย์หลวงปู่เจี๊ยถวาย2 บาท 50 ตังค์ครับ
3,000 นะบูชาพระคุณ
3,000 บาทครับ
พอใจพอใจ
ซื้อทอง10,000 บาทเจ้าค่ะหลวงตา
ถวายเงินซื้อทอง10,000 บาทครับ
แล้วก็ถวายใช้ส่วนตัวให้หลวง ถวายหลวงตา5,000 บาทใช้ส่วนตัวเจ้าค่ะ
เข้ามาต้องกราบไม่ต้องกราบไหว้แล้วออก ช่วยกัน ว่าแล้วไหว้แล้วออกไหว้แล้วออก เอาเข้ามา เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาว่าแล้วไหว้แล้วออกไหว้แล้วออก เข้ามาว่าแล้วไหว้แล้วออกไหว้แล้วออกนู่นคนนั้นดันเข้ามา ไหว้แล้วออก หนูไหว้แล้วออก เอา
หนูหยิบ วางเลยครับวางเลย เข้ามาเลยสองคน คนก็ได้ครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เจ้าค่ะเพื่อนอยู่ต่างประเทศเจ้าค่ะเป็นชาวพม่าค่ะเขาฝากมาถวายหลวงตาเจ้าค่ะ 6,200 เยน40 ยูโรแล้วก็200 บาท
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยเรื่อย ตายแล้วเลย เอาปุ๊บ
เอาหยิบไป
ไปปุ๊บปุ๊บเนี่ย เอาหลุดมือไป
ไหวเข้ามาเลย
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา สายแล้วสายแล้วเข้ามา9 โมงแล้วเนี่ย
ทอง50 ตังค์
เข้ามา เอามาเอาเลยเอาเลยเอา ไป เอารีบ แล้วทองแล้วเอามาชั่งดูว่าเช้าวันนี้ ทองเอามาชั่งดูเช้าวันนี้เลยเท่าไหร่ ทอง
ไหวอย่างเดียว
เข้ามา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  เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาว่าแล้วว่าแล้วออกเอาแล้วว่าแล้วออก
เข้ามา
เอาว่าแล้วออก
หมดแล้ว ไม่เร็ว
ไป
เจ้าค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วขอโอกาสนะเจ้าค่ะคณะผู้ร่วมบุญที่มากราบส่งหลวงตาวันนี้กราบน้อมถวายศูนย์ดวงตาเครื่องมือแพทย์เป็นจำนวนเงิน 23,962 บาทนะเจ้าค่ะ
อะไร
23,962 เจ้าค่ะวันนี้เฉพาะวันนี้นะเจ้าค่ะจากวันที่ 6 จนถึงวันที่ 27 ที่ ศรัทธาญาติโยมได้ใส่ลงมาในขันที่ต้อยหาเดินหานี่นะคะเป็นจำนวนเงิน 387,334 บาทเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ
อาศัยค่ะ
หมดไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวไปเอาขัน
แล้วก็มีเช็คอีกหนึ่งใบที่เขาฝาก อันนี้ของหนูเดี๋ยวหนูถวายหลวงตา
อยู่ที่ไหนก็จะคว้าหมด จะไม่มีอะไรติดตัวกลับบ้านเลยผมจะคว้าหมด ฮะ ใช่เลย
น้องสาวตุ๊กตาฮะ
ฮะ
น้องสาวตุ๊กตา
ก็ถามเรื่อยหลงเรื่อย ถามเรื่อยหลงเรื่อยเนี่ย วันหลังถามอีกนะให้เตรียมพร้อมไหม ไม่เป็นไรกันจำไม่ได้ รู้ว่าเรื่องว่าอะไรก็ถามวันนี้ก็ดูจำไม่ได้อีกแล้ว เอาเข้ามาเข้ามา ชวนแล้วนะ เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว
เจ้าขาไว้ปรมัตถ์ตอนบ่ายเจ้าค่ะ
เอาวางลงวางลงวางลงเดี๋ยวตีเขาอยู่นะก็ อะไรกันไม่รู้ละ เอาเข้ามาเข้ามา
ไว้ทอง1 บาท
มันท้ายแล้วนี่เขา ที่จะ9 โมงแล้ว เนี่ยเอาไปซ้อนเขาไปอีกเขาไปสองอันกันดิ เอามันหนาไปซ้อนไปสองอัน เอาว่าลง ว่าลงว่าลงอย่าพูดบ้างเดี๋ยวตีปากกันนะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ อะไร
ไม่พูดไม่พูดเจ้าค่ะขันน้อยเจ้าค่ะ ไม่พูดเจ้าค่ะขันน้อยเจ้าค่ะ
วันนี้ลูกศิษย์ทั้งศาลาถวายพระหลวงตา60,000เจ้าค่ะ
ละไปไปอย่าพูดมาก ไปไปไปอย่าพูดมากแต่เอามามากๆไป เจ้าอะไรก็ไม่รู้
ของแผ้วและจิตที่ศรัทธาอย่างแรงกล้าของลูกและครอบครัวและญาติธรรมคณะลูกศิษย์ของหลวงตาที่สวนแสงธรรมนี้ ขอน้อมถวายพระป่าต้นที่ 6 วันที่ 27 เมษายน 2550 ในรอบนี้ ลูกขอญาติธรรมและคณะลูกศิษย์โปรดโมทนากุศลร่วมกันด้วยเถิด
มันจักบาทไม่ให้บอกล่ะ มีจะมาให้อนุโมทนาแล้วยื่นกระดาษเปล่ามาก็มี ให้อนุโมทนาว่า
ทองไม่หมดแล้วครับหมดของหมดแล้วครับทอง7 บาทครับเงินทั้งหมดเกือบ 80,000 ครับ ทอง7 บาทครับ
ทองที่ไหนทอง
นี่ครับ
พอใจ พอใจ
ชลบุรีกับระยองครับ ชลบุรีกับระยองครับทองคำ
พอใจพอใจ
ปัจจัย 80,000 ครับ
ไป เอาไปพอใจนี่ไปให้เด็กละเอาไปให้เด็กเอา เตรียมพร้อมเราก็เตรียมพร้อมแล้วเรา เตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าจะไปวันนี้จนกระทั่งป่านนี้ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายเลยยังไง เขาว่าจะให้พร รถวันนี้ที่จะติดตามเราจะไม่ร้อยนะ ไม่ทราบมาจากไหนจากไหนมันจะเป็นพวงไปเลยแหละเรียกว่ารถพ่วง เต็มไปหมดเลยวันนี้ มาจากทางไหนต่อไหนบ้าง ก็มีเท่านั้นแหละไม่มีอะไร วันนี้ก็จะลาพี่น้องทั้งหลายกลับไปทางอุดรไปทำประโยชน์เพื่อโลก จตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ออกเพื่อโลกทั้งหมดนะ เราไม่เอา เราบอกแล้วว่าเราพอแล้วทุกอย่างเราไม่เอาไม่แตะได้เท่าไรเท่าไรมาออกเพื่อโลกทั้งหมดเลย นี่แหละอานิสงส์หรือคุณค่าแห่งการเสียสละเนี่ยมันไหลเข้ามาเดี๋ยวไหลเข้ามาเพราะอะไรเพราะไม่เอาไหลเรื่อยมา เราไม่เอาอะไรละเราพอทุกอย่างแล้ว ได้เรียนพี่เราหลายทราบว่าหัวใจที่พอทุกอย่างอะไรจะมาเพิ่มถ้าไม่วิเศษเลิศเลอยิ่งกว่านี้จะเข้าถึงนี่ไม่ติด ไม่เข้าไปถึงนี่พอแล้วด้วยความเลิศเลอ มีแต่ช่วยพี่น้องหลายด้วยความเมตตาเท่านั้นแหละไปไหนไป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 เพื่อโลกเพื่อโลกไม่ใช่เพื่อเรา วันนี้ก็จะได้กลับอุดรแหละ กลับมาดูก็ไม่ว่าละช่วยแล้วช่วยนี่ตลอดเวลานี่สิ่งก่อสร้างที่รออยู่ ทางอุดรก็ หลายจังหวัดรอบด้าน นั้นสร้างตึกนั้นและตึกนี้ตึกนั้นโรงพยาบาลส่วนบ้างนะไปช่วย ทุ่มลงทุ่มลง เราไม่เอาอะไรละ เราพอทุกอย่างเรียกว่าพอไม่สนใจกับอะไรมีแต่ความเมตตาสงสารโลกที่บกพร่องต้องการความช่วยเหลือทั่วหน้ากันอยู่ เราก็อุตส่าห์พยายามช่วยเหลือเต็มกำลังความสามารถของเรานะ ออกจากนี้ก็กลับไปอุดรก็ช่วยทางนู้นช่วยทางนู้น ไม่เอาเราไม่เอาเราช่วยทั้งนั้นแหละ จึงเรียกว่าช่วยโลกเขาจะเรียกว่าหลวงตาช่วยโลกไม่ผิด เพราะเราช่วยจริงๆเราไม่เอา ช่วยมีเท่าไหร่ออกหมดเลยล่ะ นี่พี่น้องทั้งหลายอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมีศีลมีธรรมประจำครอบครัว อย่าให้มีแต่กิเลสตัณหาเผาบ้านเผาเรือนเผาครอบครัวของตัวไม่ดีเลยนะให้มีศีลมีธรรมจะมีความสงบร่มเย็นนี่ ถ้าไม่มีธรรมอยู่ที่ไหนหาความสุขไม่ได้นะถ้ามีธรรมมากน้อยจะชุ่มเย็นพอสุขหัวนอนได้สุขหัวนอนได้ ถ้าไม่มีธรรมไม่มีทางจะให้รับความสุขความเจริญพากันจำไว้นะแต่นี้ต่อไปแล้วหลวงตาจะให้พรให้พรแล้วก็ออกเดินทางนี่กำลัง9 โมง อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สาเพปุเรตุสากปาจันโทภะระระโสยถาบริโชติระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชาตุสัพพโรโค วินาศตุ มาแต่ภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสดิจังพุทธาพเจ้ายิโรจัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโรสุขังภาลัง อะไร นี่อะไรต่ออะไรบ้าง
เจ้าค่ะ
ก็เหลือ
ทอง
ทอง1 บาทเจ้าค่ะ
ทองเอาไปเนี่ยเรายังไม่ได้ถามว่าทองวันนี้เช้าวันนี้ได้เท่าไหร่ ก่อนจะกลับ
กำลังเขียนอยู่ครับ
กำลังรวมอยู่
เอาให้เราทราบตั้งแต่วันเอาที่นี่เอาตั้งแต่วันมาถึงจนกระทั่งวันกลับนี้ได้ทองเท่าไหร่ เราอยากทราบทอง
คณะเรือบุญปากน้ำศิษย์ท่านพลีธรรมทโลวัดโสการามกับน้อมถวายส่งพระหลวงตาด้วยทองคำ1 บาทเงินสด10,000เจ้าค่ะ
พอใจ พอใจพอใจ ไป ไปเรื่อยมาเรื่อยนับเรื่อยไปเรื่อย ครับ พอดีแล้วนะ9 โมง 9 โมงพอดี ออก9 โมง ไปถึงรถก็ไป3 โมงกว่า ไปถึงวัดก็บ่าย3 โมงกว่า ธรรมดา6 ชั่วโมง จากนี้ไปถึงวัด6 ชั่วโมง คือไปนี้จะไปจอด เติมน้ำมันครึ่งทาง หนเดียว พอออกจากนั้นแล้วก็ไปเลย พยายามที่สุดเราพยายามสมบัติเข้าสู่คลังหลวงซึ่งเป็นหัวใจแห่งชาติไทยของเรา ที่อันดับหนึ่งก็คือทองคำให้ได้เข้าสู่คลังหลวงระดับ ชาติไทยของเราให้เหลืองอร่าม ทั่วประเทศไทยบอก ระดับต่อมาก็ พวก เงินอะไรอย่างอื่นไม่เข้า พวกเงินไม่ว่าดอลลาร์ไม่ว่า อะไรไม่ว่าเงินสด ไม่ว่าดอลลาร์ไม่เข้า คือออกทั่วชาติเพราะ เข้าเฉพาะทองคำทองคำ คือจะทองคำไป ตั้งแต่วันมาถึงนะ วันที่7คือวันที่ ทองคำเช้าวันที่จะอยู่กิโล29 บาท 42 ตังค์นะ ทองคำเช้าวันนี้ ทองคำได้1 กิโล27 บาท 42 ตังค์ทองคำตั้งแต่วันที่6 เมษายนถึงเช้าวันนี้ได้40 กิโล31 บาท 81 ตังค์ ได้40 กิโลจริงๆแต่ว่า เพื่อเราฆ่ากัน20 กิโล แล้วพอถึงว่าจะกลับไปเจอฟาดสัก40 กิโลเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ ดูฤทธิ์เดชชาติไทยของเราที่มาดูที่อื่นเห็นไหมมันดูเราที่ ทองคำจะตั้ง40 กิโล แล้ว31 บาท 81 ตังค์ สรุปทองคำน้ำไหลซึมถึงวันที่27ทองคำที่หลอมแล้วได้387 กิโลครึ่ง เท่ากับ31 แท่งแท่งหนึ่งที่2 กิโลครึ่งนะ แล้วก็ทองคำที่ยังไม่ได้หลอม54 กิโล23 บาท 78 ตังค์รวมทองคำที่หลอมแล้วและยังไม่ได้หลอมเป็น441 กิโล56 บาท 67 ตังค์ ถ้ารวมกับ37 กิโลครึ่งที่มอบคำหลวงไปแล้วนั้นเข้ากัน ก็เป็น ทองคำ479 กิโล23 บาท 78 ตังค์ เราได้เข้าคำหลวงแล้ว31 โอ้11 ตันนะ
11 ตัน
ที่เราเข้า ทองคำของเราที่เข้าคำหลวงเรียบร้อยแล้ว31 ตันอันนี้เศษมาอีก479 กิโล23 บาท 78 ตังค์เศษ 11 ตันมาแล้วเอาหาอีกแล้วพี่น้องหลายหา เขาจะพาเดินได้ ไม่ถอยหลังเลย เดินได้เรื่อยไป ให้ ทองคำของเราเข้าสู่ข้างหลวงอะไรเนี่ย
คณะศรัทธาถวายวันที่ 24 ที่บ้านค่ะ รวมกันแล้ว 10,000 บาทเจ้าค่ะ
รับมา เห็นรถเตรียมเราแล้ว เอาละที่ไปละ